สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ รู้ชื่อคนพรากสามี เปิดบ้าน อร อรอนงค์ ถูกคนใกล้ตัวพรากสามีจากอก จากกรณีประเด็นข่าวดราม่าในโลกออนไลน์ ที่มีการเลิกลากันของอร อรอนงค์ปัญญาวงศ์ อดีตนางสาวไทยคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย กับอดีตสามี ชินวุฒิ อาวกุล ที่ทั้งคู่นั้นได้มีทายาทด้วยกันสองคน นั่นก็คือน้องอองตองและน้องอองลี เรื่องราวที่ก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่า หย่านั้นจริงๆ เราก็รู้มาก่อนหน้านี้แล้ว ว่าเขานั้นมีใจให้กับคนอื่นมาประมาณสองปีแล้ว ซึ่งตอนที่เราแต่งงานกัน เราก็ได้บอกกับสังคมว่าเราแต่งกับผู้ชายคนนี้นะ ตั้งแต่คบหาดูใจกันมา และใช้เวลาก็นานพอสมควร และได้รับรู้ว่าสามีของเรานั้นเปลี่ยนไป มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง เราก็พอที่จะทราบสาเหตุแล้ว เราก็ได้พูดคุยกันเป็นเบื้องต้นแล้ว ซึ่งมันก็เริ่มมาประมาณ สอง ปีเศษๆแล้ว มันมีเหตุการณ์ที่แปลกๆ อย่างโทรศัพท์แปลกๆ มาที่บ้านดึกๆ และก็ไปไปมาๆไปไหนก็ไม่เหมือนเดิม พอระยะหลังๆ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันปรับจูน แต่สรุปพอมันมีคนอื่นเข้ามา เราก็ไม่สามารถปรับจูนกันได้อีก ซึ่งทางด้านอรอนงค์นั้นก็ยังได้เล่าถึงเรื่องของมือที่สามที่เข้ามาว่าเป็นสาเหตุหลัก ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ได้คุยกันแล้ว ซึ่งพี่ออนก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่เขานั้นมีคนอื่นเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อคุยกันไม่มีใจให้กันแล้ว ปรับจูนกันไปก็ไม่มีประโยชน์ เราควรจะแยกทางกันโดยดี ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้แยกกันอยู่สองปี เราก็รับผิดชอบความเป็นพ่อเป็นแม่ ดูแลลูก และหน้าที่ของการเป็นพ่อเป็นแม่ ที่ไม่สามารถตัดขาดได้ แต่หน้าที่ของสามีและภรรยา เมื่อมีคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนไปแล้ว มันก็ต้องจบลง ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ